สวัสดีชาวโลก มารีวิวต่อเลยดีกว่าในวันเดียวกัน นะฮะ นี่เรามีอะไรมารีวิว จะดึงจะดึง มันคืออะไรมันคือสายชาร์จ iPhone ที่ถูกที่สุดในโลก หมายความว่าไงเป็นสายชาร์จ iPhone ที่ได้ MFi MFi ที่ถูกที่สุดในโลก นะฮะยี่ห้อ Kuulaa นี่ Kuulaa เห็นไหม คือ แบบว่าเออเราต้องพูดกันว่า คนใช้ iPhone เนี่ยจะไปซื้อสายชาร์จแบบว่าตลาดนัดใช้เนี่ยไม่คุ้มนะฮะอย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ซื้อที่ศูนย์ใช่ไหม ก็คือจะซื้อยี่ห้ออื่นที่ ผู้ผลิตอื่นผลิตอ่ะก็คือต้องดูที่ มีมาตรฐาน MFI MFI ก็แปลว่าย่อมาจากคำว่า made นี่ made for iPod iPhone iPad iPod กล้องมันไม่โฟกัสแต่เห็นกันอยู่เนาะ เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ซึ่ง ไอ้อันเนี้ย มันถูกจนน่าแปลกใจ คือมันราคาเส้นไม่ถึงร้อย ปกติ สายชาร์จ MFI เนี่ยที่มีมาตรฐาน MFI เนี่ยยี่ห้ออื่นๆอย่างเช่นถ้าดังๆก็พวก ugreen พวก เอ่อ zmi พวกอะไรอะ aukey anker อะไรพวกนี้ ก็ตกอย่างน้อยคือเส้นละสามประมาณสามร้อย นะฮะ ประมาณนั้นกันทั้งหมดอะบางยี่ห้อก็สี่ห้าร้อยหกร้อยคือของศูนย์นะหกร้อยเก้าสิบใช่ไหม แต่พวกสายชาร์จ MFI ส่วนใหญ่จะถูกกว่ายกเว้นเป็นพวกสายถักที่มันแบบ อะไรอะ ใช้วัสดุแข็งแรงพิเศษอะพวกนั้นก็จะแพงนิดนึงนะฮะ แต่ยี่ห้อนี้ เป็นสายเป็นยางเหมือนกับเอ่ออะไรอะ แบบอะไรอะคุณภาพแบบประมาณแบบศูนย์แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคุณภาพมันผมว่าน่าจะดีกว่าของศูนย์เพราะว่าของศูนย์มันใช้วัสดุที่มันย่อยสลายได้ง่าย <laughs> แปลว่าอะไรแปลว่าใช้แป๊บเดียวเปื่อยไง แต่พวกยี่ห้อ ยี่ห้ออื่นที่เป็น เจ้าอื่นผลิตเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้วัสดุแบบเหมือนของศูนย์นะ อืม อย่างอันเนี้ย นี่ผมแกะมาให้ดู นะฮะ ของมันดีอ่ะ แบบว่าดีดีจนน่าแปลกใจว่าขายราคาเส้นละไม่ถึงร้อยอยากรู้ว่าเส้นเท่าไหร่ก็ไปกดดูในลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ ซึ่ง นี่มีที่รัด สายยางมีที่รัดสายมาให้ด้วย ก็คือวัสดุมันก็เป็นยางแบบรู้สึกนิ่มๆนิดนึงนะฮะ คล้ายๆเหมือนจะเป็นซิลิโคนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่มันนิ่มๆหน่อยหัวเป็นพลาสติกนะ อืมแต่ว่ายางจะนิ่มๆแบบว่า คุณภาพเป็นสาย Type C ด้วยนะ เป็นแบบว่า Type C ไป Lightning ซึ่งถ้าใช้ Type C to Lightning เนี่ย ก็จะส่วนใหญ่จะแพงกว่าแบบ เออ Type A Type A แบบรุ่นเก่าอ่ะ อืม แต่ตัวนี้ของโคตรดี ไปเจอมา คือตอนแรกอะผมเห็นใช่ไหมเฮ้ย มันไอ MFi ปลอมๆหรือเปล่า เราก็เลยเอาเอาชื่อยี่ห้อเนี่ย ไปไปเช็คในเอ่อเว็บของไอ Apple ที่มันเป็นเช็คเช็คมาตรฐาน MFi ก็คือเช็คไปแล้วเจอยี่ห้อ Kuulaa เดี๋ยวผมจะแนบ แนบคลิปตรงไหนตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้แหละ
วิธีเช็คก็คือพิมพ์ MFi นะครับใน Google แล้วก็เว็บแรกที่เจอเลยปุ๊บเข้ามาตรง select เราเลือกแบรนด์นะฮะ เลือกแบรนด์เสร็จแล้วก็พิมพ์ในช่องว่า Kuulaa ก็คือยี่ห้ออื่น ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันเป็น MFi แท้ๆหรือเปล่า เราก็มาเช็คในนี้ได้เหมือนกัน ก็คือพิมพ์ชื่อแบรนด์เข้าไป แล้วก็มากด enter มาดูเห็นไหม มันเจอจริงด้วยแหละ เป็นของแท้นะครับ ไม่ใช่ MFi ปลอมๆ ถึงมันจะถูกจนเหมือนของปลอมก็ตาม แต่เป็นของแท้ เจอเลยมาบอกกันว่าของดีราคาถูกมีในโลกนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปกันต่อครับ
เดี๋ยวแนบให้ดูว่าไปเช็คมาแล้ว เออ เจอจริงด้วย มันไม่ใช่ของก๊อปแบบว่าปลอมๆ มาตีตาเองไม่ใช่นะ คือสะไอถุงแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆของใครเคยซื้อของ ugreen เขามันก็จะให้ซองแบบนี้แหละ อืม หลายยี่ห้อที่เป็นแบบของจีนที่ได้ MFi อ่ะก็จะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นซอง เพราะว่าลดต้นทุนแพ็กเกจเนาะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราไม่ได้ใช้ซอง ซองเดี๋ยวเราก็ทิ้ง แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งเป็นหัวชาร์จ หัวชาร์จ เขาบอกว่ามันเป็นแกน แต่ว่าไม่รู้สิจำเป็นต้องเป็นแกนไหม นี่หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ก็คือเป็นหัวชาร์จเร็วมาตรฐานแบบที่ Apple ขายในศูนย์นะฮะ ในศูนย์ก็ที่ขาย หกร้อยเก้าสิบ ใช่ปะนั่นก็ ยี่สิบ วัตต์เหมือนกัน ก็คือตอนแรกว่าจะซื้อ มันของยี่ห้อนี้มันมีหลายความเร็วนะ มี ยี่สิบ มี สามสิบสาม มี หกสิบห้า แต่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่าอะไร ถูก ถูกนั่นเอง แล้วก็ iPhone มันรับไฟได้แค่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ อันนี้จากเอ่อที่เขาทดลองกันมา คือ มาตรฐาน iPhone เนี่ย มันจะเป็น พี ดี อ่า ก็คือเป็นการชาร์จไฟแบบ power delivery นะฮะ ซึ่งก็หาหัวชาร์จง่ายอ่ะ ส่วนใหญ่ชาร์จเร็วเกือบทุกยี่ห้อในตลาด มันก็มันมันจะอะไรอ่ะ มันจะรองรับ พี ดี อยู่แล้วเนาะ เกือบทุกยี่ห้อ แต่ยี่ห้อนี้โคตรจะถูก ให้ทายว่าเท่าไหร่ ซื้อมาไม่ถึงร้อยเหมือนกัน เป็นหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ แล้วเป็น คือใน อะไรอ่ะคำอธิบายของสินค้าเขาเขียนว่าเป็นแกนแกลเลียมแกลเลียมไนไตรอะซึ่งส่วนใหญ่เทคโนโลยีนี้มันจะค่อนข้างจะต้องราคาสูงกว่านี้นะแต่นี้มัน ไม่ถึงร้อยคิดว่ามันอาจจะลดราคาอยู่มั้งตอนนั้นนะแต่ว่า ไม่ลด สมมติว่าซื้อมาร้อยห้าสิบบาทก็ยังโคตรจะคุ้มอะ อย่าง อะไรอ่ะมันจะมีตัวหกสิบห้าวัตต์ที่มันจะเป็นยาวๆกว่านี้หน่อยหนึ่งอ่ะแล้วก็ชาร์จ จะยาวๆกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กได้อ่ะอันนั้นก็แค่สี่ร้อยเองมั้งโคตรจะถูก <laughs> คือแบบ เฮ้ยยี่ห้อนี้มันทำราคานี้ได้ไงคือพอไปเจอมาแล้วผมเห็นว่า ไป search search ในอะไรอ่ะ YouTube ยังไม่มีใครทำรีวิวคือน้อยมาก น่าจะไม่มีเลยมั้ง หรือมีไม่รู้อะ นั่นแหละ ไม่มีคนทำผมก็เลยทำก่อนเลย <laughs> มีคนมาส่งของ <laughs> อ่าถึงไหนแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละก็คือเดี๋ยวไปชาร์จให้ดู ว่าไม่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันเขาเรียกว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเอ่อยี่ห้ออื่นที่ทำแล้วได้มาตรฐาน MFi เนี่ยจะเรียกว่าของแท้นะครับเพราะว่า MFi ก็คือมาตรฐานที่ Apple นะรับรองว่า เอ่อผู้ผลิตนั้นได้ เรียกว่า license ไหมในการผลิต สายชาร์จให้ iPhone เนาะ เพราะงั้นเราจะเรียกว่าของแท้ ถ้าของแท้ชาร์จแล้วมันจะต้องไม่ขึ้น ไม่เด้ง pop-up ขึ้นมาเตือนว่า อะไรอ่ะ อุปกรณ์ไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยอืม เดี๋ยวเราไปชาร์จให้ดู นะฮะ
เสียงเด็กๆอาจจะเสียงดังหน่อยนะ อันนี้มาชาร์จในบ้านก็คือ เสียบสายเรียบร้อย เครื่องที่ชาร์จอันนี้เอามาทดลองเป็น iPhone เอส อี สอง นะครับ นะก็เสียบเข้าไปปั๊บ อือหือ ขึ้นเรียบร้อย ไม่ขึ้น pop-up อะไรเตือนทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกสาย MFi มันก็ไม่ขึ้น ถ้าคือปกติเออเดี๋ยวนี้ของปลอมที่เอออะไรขายกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ แต่มันมีถ้าไม่ถ้าอะไรอ่ะ เราไปอัปเดต โอ เอส อย่างเงี้ย บางทีมันก็จะกลับมาขึ้นอีก ถ้าเป็นพวกของปลอมนะ แต่ว่าอันนี้ MFi ก็ใช้ได้แน่นอนไม่ขึ้นนะครับ สุดยอด
และก็เรียบร้อยไปชาร์จมา อย่างที่บอกแหละอืมของดีราคาถูกคือเจอเลยก็เลยมาบอกกันจะได้แบบว่าเฮ้ย เราไม่ต้องไป ซื้อของแพง คือ ได้สาย MFi ก็คือสายแท้นั่นแหละมันก็เหมือนของศูนย์เลย นะฮะ แบบว่าใช้งานได้เหมือนกันกับของศูนย์ ซึ่ง ไม่ถึงร้อยเราซื้อมาสักหกเส้นยังไม่เท่าราคาของศูนย์เลย ศูนย์ ศูนย์อะไรนะ หกร้อยเก้าสิบจ้าเราซื้อมาสำรองไว้เลยครับไม่ต้องกลัวขาดแต่เท่าที่ผมดูอะ วัสดุมันดีกว่าของยังไงอะ ต้องเรียกว่ามันทนกว่าของศูนย์ อืม ของศูนย์นะมันเปื่อยง่าย ตรงตรงขั้ว ถ้าใครใช้ ใครใช้ iPhone จะรู้ว่ามันเปื่อยง่าย คือพยายามถนอมแล้วก็ ก็ยังเปื่อยได้นะ ถ้าคนยิ่งคนแบบว่าพกสายชาร์จไปไปมาๆในกระเป๋าอะบ่อยๆอะนั่นแหละจะยิ่งไปไวเลย เพราะว่ามัน สายมันจะพับไปพับมา ก็เลยทำให้แบบว่ามันขาดเร็ว แต่อันนี้ครับ ขาดแล้วไง ขาดก็ซื้อใหม่ เส้นละไม่ถึงร้อย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เหมือนเดิม ในคลิป ใต้คลิปแล้วก็ description นะครับ แล้วก็ใครมาใหม่อย่าลืมกด subscribe ด้วย จะได้ไว้เจอกันบ่อยๆ เดี๋ยวมีของมารีวิวอีกเรื่อยๆอ่ะ ช่วงนี้เรา จะเริ่มมารีวิวของบ่อยๆนะฮะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย